สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมทางด้านช่อง YouTube saree jindasri นะครับไผ่สีทอง Channel วันนี้ผมมาอยู่ที่นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ สวนของคุณลุงประยูรคุณป้าสุพรรณสำเภาหลังจากที่เคยพาทุกท่านมาที่นี่นะฮะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะเรียกว่า เป็นการเอามื้อสามัคคีเรามาร่วมกันปลูกต้นไม้ เห็นแล้วชื่นชมนะครับดูแล้วโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้นะพวกเรามากันนี่อย่างน้อยๆก็เป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับ คุณลุงประยูรกับคุณป้าสุพรรณสำเภานะท่านทำได้ดีมาก นี่กลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีนะฮะวันนี้แต่งตัวสวยๆมานี่ก็มาปลูกต้นไม้กัน สวยแล้วยังใจดีอีกนะครับโอ้โห นะคุณการมณีศรีโสภา ประธานพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสังขะ นี่เจ้าของสวนนะฮะคุณลุงประยูร ท่านเตรียมต้นไม้มาให้แล้วนะครับ พวกเราก็ช่วยกันปลูก
ก็บ่ปลูกกล้วยดอกมันอุดลูกไว้ ก็ปลูกบักพร้าวมันจะสิหยุดคือโดน แต่คนมาปลูกบักพร้าวให้ขี้หลังนี่เนาะ ตีนได้ตีน โอ้ยมันก็สิบ่จับดอก คนมาปลูกบักพร้าวให้ขี้หลังคนมา
นี่ฮะผู้ขับเคลื่อน กิจกรรมโคกหนองนา หัวหน้ายาจีครับ <laughs> อะไร
วันนี้นะคะเรามาเอามื้อสามัคคีนะคะที่บ้านสีนวลหมู่เก้า
ครับผม นะฮะดังที่ท่านได้แนะนำมานะครับผมวันนี้นะฮะเป็นการ เรียกว่าเอามื้อสามัคคีนะครับพวกเรา มาหลายๆหน่วยงานมากันที่นี่นะฮะ ร่วมกันปลูกต้นไม้ นะเป็นการคืนความสมดุลให้กับธรรมชาติ นะถึงพวกเราเองก็อยู่กับธรรมชาตินะฮะ โอ้ ได้ปลูกหรือยังปลูกต้นอะไรเรา อ๋อ <laughs> นี่ปลูกแล้วก็มีการห่มฟางนะเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ ตรงนี้จะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ อพอปลูกเสร็จก็ตักน้ำ ในคลอง น้ำพวกนี้จริงๆนะฮะถ้า ไม่มีระบบ แผงโซลาร์เซลล์นะก็จะไม่มีน้ำตรงเนี้ยใช้ น้ำจากระบบแผงโซลาร์เซลล์นะพอปลูกเสร็จก็มีการห่มฟางเอาไว้ นะแล้วก็ตักน้ำรดเพื่อให้ความชุ่มชื้นนะแก่ต้นไม้ที่เราร่วมกันปลูก พื้นที่ของท่านตรงนี้นะมีทั้งหมด เจ็ดไร่ ท่านก็จะแบ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะก็จะเป็น สำหรับเลี้ยงวัวนะ สร้างคอกวัวนะอย่างภาพที่เราเห็น นะตอนนี้นะอีกฝั่งหนึ่งก็จะแบ่งพื้นที่ไว้ทำนาณจุดที่พวกเราอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นพื้นที่ในการทำเรียกว่าทฤษฎีนะ โคกหนองนา นะหลังจากที่ร่วมกันปลูกต้นไม้เสร็จสิ้นณจุดตรงนี้นะจะเป็นของกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสังขะนะฮะท่านก็ เรียกกันได้ว่าผักมีเยอะ ท่านต้องการผักอะไรท่านก็สามารถที่จะเก็บเอา <laughs> เอามากๆกว่านั้นก็ได้ครับ <laughs> อ๋อ
ยังอีก
เนี่ยข้าวโพดท่านก็ยังให้นะท่านใดเก็บไปเลย เจ้าของสวนเนี่ยใจดีมากนะครับนี่นะกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรี แต่งตัวด้วยชุดสวยๆมานะฮะ อ่าพอแล้วทำไมไม่เก็บเอาอีก
ขอบคุณเจ้าของสวนนะคะ
ขอบคุณอ๋อ
เจ้าของกล้องด้วยค่ะ
เก็บเอาเลยครับเก็บเอาเลย
เกษตรกรรุ่นใหม่
เกษตร
เกษตรกรทุกวันนี้ต้องใส่ผ้าไหมเก็บนะคะ
นะ
เพราะว่าถ้าไม่ใส่ชุดนี้เดี๋ยวเขาจะไม่งาม เราต้องแต่งตัวสวยๆนะคะ
โอ้ นี่ถือว่าเป็นอะไร เทคนิคเป็นแนวคิดที่ดีมากก็บอกว่าเศษเกษตร
แนวคิดค่ะเป็นเทคนิคของการเกษตรรุ่นใหม่นะคะ เกษตรรุ่นใหม่
เกษตรรุ่นใหม่ไง
มาเราไม่ต้องใส่เสื้อลายสกอตนะคะ เราไม่ต้องใส่
อ๋อ
หมวกทำนาแล้ว ให้เราแต่งชุดแบบนี้ค่ะ ชุดผ้าไหมสวยๆเลย
คือแต่งชุดผ้าไหมแต่งชุดสวยๆเราก็
ใช่ค่ะ
ทำการเกษตรได้เนาะ
เขาจะได้รู้ว่าเราทำเกษตรจนรวย
โอ้โห
ทำไมเรากล้าบุก
เจ้าของสวนใจดี
เราไม่ต้องเอาเยอะนะคะ เราเอาแค่พอดีกินนะคะ เพราะว่าเรา
ครับผมนะถึง
เรามีอยู่ในสวนอยู่แล้ว เราอยากกินตอนไหนเราก็มาเก็บค่ะ
นี่นะมันเป็น
นะคะ
มันเป็นสิ่งที่ดีนะกัน
มันเป็นสิ่งที่ดี กินไม่หมดเราก็แจกเพื่อนค่ะ มาเอาแล้ว ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ หลังจากนั้นนะฮะก็โอ้ได้มะละกอ ได้หัวปลีอ่าติดไม้ติดมือไปด้วยทำอาหารเย็นนี้เลยโอ้โห สุดยอดสุดยอดเนี่ยครับผม